ยินดีต้อนรับกลับสู่ DriveLegacy สถานที่ที่ทุกเส้นทางมีเรื่องราว และทุกเครื่องยนต์มีลมหายใจของตัวเอง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ยานพาหนะที่ผสานการผจญภัย ความสะดวกสบายและดีไซน์ล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือการเจาะลึก 2026 Toyota Bullet Camper Van รุ่นใหม่ที่เริ่มต้นจากแนวคิดและถูกพัฒนาให้กลายเป็นความจริง พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเดินทางทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนที่ใฝ่ฝันอยากตื่นในสถานที่ใหม่ๆ จอดรถริมผา หรือออกเดินทางโดยไม่ต้องละทิ้งความสะดวกสบายที่คุ้นเคย คุณจะต้องชอบทุกช่วงของวิดีโอนี้อย่างแน่นอน ลองนึกภาพตามไปพร้อมกัน Toyota Bullet 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยเฉียบและไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวประกาศความมั่นใจในทุกมุมมอง ด้านหน้ามาพร้อมดีไซน์เอกลักษณ์ใหม่ของโตโยต้า ตัวรถใช้โครงสร้างน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้การเดินทางไกลทั้งประหยัดและมั่นคง ไม่ว่าคุณจะขับบนทางคดเคี้ยวบนภูเขา หรือแล่นยาวริมชายฝั่งแคมเปอร์แวนคันนี้ให้ความรู้สึกนิ่งและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนรุ่นใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงสะเทือนและเสียงรบกวนในห้องโดยสารอย่างเห็นได้ชัด ด้านขุมพลัง Bullet มาพร้อมระบบไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบขนาดกระทัดรัดเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของโตโยต้าให้การขับขี่ที่เงียบมีกำลังและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คุณสามารถเลือกโหมดขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนเมื่อต้องการเข้าแคมป์แบบเงียบๆหรือใช้โหมดไฮบริดเมื่อเดินทางไกล โตโยต้าระบุว่าระบบใหม่นี้ประหยัดเชื้อเพลิงและมีแรงบิดเพียงพอสำหรับทางชันหรือการลากอุปกรณ์เสริมต่างๆ รองรับชาร์จไวทำให้พร้อมสำหรับการเดินทางทริปยาวทั่วประเทศ แต่สิ่งที่ทำให้ Bullet โดดเด่นที่สุดคือการออกแบบภายในที่ให้ความรู้สึกเหมือนสตูดิโอเคลื่อนที่ เมื่อเปิดประตูบานข้างคุณจะก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด เต็มไปด้วยแสงธรรมชาติจากกระจกบานใหญ่ด้านข้างและซันรูฟแบบพาโนรามาทำให้ภายในดูกว้างและโปร่งมากขึ้น พื้นที่หลักเป็นโซนนั่งพักที่ปรับได้หลายรูปแบบ จะนั่งทำงานทานอาหารหรือกางเป็นเตียงพักก็ทำได้ง่าย เบาะใช้โฟม memory และหุ้มด้วยวัสดุทนทานต่อความชื้นและการใช้งานหนัก ฝั่งตรงข้ามเป็นครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบเครื่อง คุณจะได้เตา induction อ่างล้างจานสแตนเลสตู้เย็นอัจฉริยะพร้อมโหมดควบคุมอุณหภูมิ และช่องเก็บของแบบ modular ที่ล็อกเข้าที่เพื่อลดเสียงกระแทกเวลาขับเคลื่อน ตู้เก็บของด้านบนให้พื้นที่เพียงพอสำหรับอุปกรณ์ทำอาหาร กล้องหรือของใช้ส่วนตัวดีไซน์ทั้งหมดเน้นความเรียบง่ายและสบายตา ช่วยให้ภายในดูสะอาดและน่าอยู่แม้ระหว่างเดินทางยาวๆ ส่วนท้ายของรถมีระบบเตียงพับอเนกประสงค์ที่สามารถกางออกเป็นที่นอนสำหรับผู้ใหญ่2คน มีไฟส่องสว่างแบบ ambient ที่ให้บรรยากาศอบอุ่นตลอดคืน ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบประหยัดพลังงานช่วยให้ห้องโดยสารเหมาะกับทุกฤดูกาล โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฮบริด สำหรับคนที่ต้องการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก Bullet มาพร้อมศูนย์ควบคุมแบบดิจิทัลบนผนัง สามารถปรับไฟแอร์ระบบโซล่าระดับน้ำและความบันเทิงได้อย่างง่ายดาย เสาสัญญาณความเร็วสูงรองรับการสตรีม ทำงานหรือใช้นำทางได้เป็นอย่างดีออปชั่นเสริมอย่างแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา สามารถชาร์จอุปกรณ์และให้พลังงานเพียงพอสำหรับแคมป์แบบ off-grid หลายวัน พื้นที่จัดเก็บก็เป็นจุดเด่นอีกอย่าง ช่องเก็บของใต้พื้นพ็อกเก็ตแนวตั้งและชั้นด้านบนถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบทำให้ทุกพื้นที่ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะพกจักรยานอุปกรณ์ตกปลาโดรน หรือกล้องถ่ายภาพก็มีที่ให้จัดเก็บอย่างปลอดภัย ด้านความปลอดภัย Bullet มาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุดของโตโยต้าทั้งระบบอ่านป้ายถนนช่วยควบคุมเลนลดความเสี่ยงการชน และกล้องมุมกว้างรอบคันช่วยให้การเดินทางยาวๆปลอดภัยและไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป 2026 Toyota Bullet ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแคมปิ้งแต่คือเครื่องมือสร้างไลฟ์สไตล์สำหรับผู้ที่รักอิสรภาพและความสะดวกสบาย ด้วยการออกแบบที่ชาญฉลาดระบบขับเคลื่อนล้ำยุคและเทคโนโลยีที่ถูกคิดเพื่อการเดินทาง มันเชิญชวนให้คุณออกตามหาถนนสายใหม่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมติดตาม DriveLegacy เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการเดินทางและยานยนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจอีกมากมายในอนาคต